สวัสดีครับพี่น้องป้องปายเบิร์ดสุฟูสุคนครับผม วันนี้ยาดาคุณโกสุริโยมันทงได้มีโอกาสเดินทางมาจังหวัดหนองบัวลำพูครับผม นะครับมาเฮ็ดธุระปะปังเนาะนะครับกลับมาเยี่ยมคุณแม่แล้วก็คุณหลานๆนะครับผมเสร็จแล้วก็เฮ็ดธุระเสร็จแล้วนะครับผมก็ ขึ้นภูครับขึ้นภูเดินทางขึ้นภูไป หาได้อยู่ได้กิน นะครับหาอาหารป่าหาของแปลกๆนะครับผม ขึ้นภูครับขึ้นภูภูพานน้อยนะครับผมมันที่มีตลาดห้วยเดื่อเนาะนะครับหลายคนหลายท่านก็คงที่เคยผ่านไปผ่านมานะครับผมมันที่มีตลาดห้วยเดื่อนะครับซึ่งเป็นตลาดอาหารป่าเยอะแยะมากมายนะครับ ขับรถขึ้นภูพานน้อยเขาก็ผ่านศาลปูดุบนะครับผมกะสักการะ ด้วยการบีบแตรแป้นๆนะครับผ่านน้ำตกเทาโต้ นะครับแล้วก็ขึ้นภูคดเคี้ยวเลี้ยวรถไปนะครับบึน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 ไปครับไป เดินทางจากหนองบัวลำพูกลับมาโดนครับ บ่ถึงสิบนาทีครับผมบ่ถึงสิบนาทีนะครับเขาก็ มาถึงนะครับผมแพนกล้องแบบโอ้โหอย่างนี้ น้องควายน้องควายบ่แซ่บหรอกครับสู่น้องเมียบ่ได้ <laughs> อุ้ยหลายครับอันนี้เป็นหมูปลาอันนี้สายมัมสายมัม นะครับปกติเป็นมัมเนื้อมัมหมูเนาะนะครับทั้งมัมทั้งไส้กรอก นะครับมีสารพัดนะครับผมอันนี้สมฟ้านสมฟ้านพี่น้องเอ้ย สมฟ้าน ฟ้านคืออย่างพวกเจ้าหูบ่ ฟ้านก็คือ คือเก้งคือกวางนี่แหละครับผมแต่ว่ามันสิตัวน้อย เนาะเออผมก็ถามเพิ่นเพิ่นก็ว่าจังซั่นล่ะ <laughs> อันนี้สิเป็นเนื้อเพิ่นครับเนื้อเนื้อเนื้อฟานเนื้อฟาน นะครับเขามาลาบมาก้อยได้คือกันกับเนื้องัวนี่แหละเนาะ นะครับเพราะว่าจะเป็นผลไม้รากไม้ก็มีครับผมทุกอย่างทุกประเภทนะครับผม ขายกับราคาบ่แพงนะครับผมราคากับ บ้านๆทั่วไปเนาะอันนี้ปลาย่างปลาย่าง นะครับผม ทุกอย่างทุกประเภทนะครับผม ขายกับราคาบ่แพงนะครับผมราคากับ บ้านๆทั่วไปเนาะอันนี้ปลาย่างปลาย่าง นะครับผม อันนี้เขียดชัยโยครับผมเขียดชัยโยนะครับสังเกตดูครับผมทุกตัวจะชัยโยโหหิว อันนี้หนังแห้งหนังแห้งหนังเข้ม วันนี้อบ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 โอ้ยเนาะ ประเภทแมงครับแมงแมงนะครับผมมีแต่แมงสาบครับผม <laughs> แมงสารพัดครับมีเบิดนะครับผมแมงสะดอกแมงสะดิ่งกีลงกิ้งหลีดกิโลกิโลนะครับแมงขับแมงแข้ง ดักแด้อ่อนนี่อย่างครับของ อ๋อจักรจันโอ้จักรจันอ่อน <laughs> มันอยู่น้ำจังไหนครับเนี่ย
น้ำหมอไม่ค่ะ
อ๋อ
จ้า
นี่แหละครับ ผมก็ได้หอยหน้านะครับผมแล้วก็เจ้าตัวตัวอ่อนจักกะจันนะครับผมแล้วก็ได้ดักแด้นะครับไปใส่ตำหงอ่ะได้เรียบร้อยแล้วเนาะนะครับผมกับ กลับทันตัวนะครับผมข้าวสวยกับบ่กินไปแซ่บๆเหมือนกันครับทุกคนครับนะครับ มุ่งหน้าสู่หนองกุงกันแล้วแล้วแล้วอ้าวขอบพระคุณนะครับขอบคุณทุกคนทุกท่านที่รับชมคลิปนี้เนาะนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าเด้อนะครับขอบคุณทุกการกดไลค์กดคอมเมนต์และก็ขอบคุณทุกท่านที่กรุณากดแชร์เป็นแรงใจเจอเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาทุกคนไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ